หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
สวัสดีครับผมญาณวุฒิ ชุ่มมงคลนะครับ ชื่อเล่นชื่อยีนครับผม ตอนเด็กๆ คุณครูสอนให้คิดเลขในใจ พอโตมาผมก็เลยคิดนอกใจใครไม่เป็นครับ
สไปซ์เป็นยังไงคนนี้
คือน่ารักมาก แล้วก็คือแบบว่า เดินออกมาอย่างเงี้ย ความน่ารักของนางคือนางพยายามเดินให้ตรงจังหวะเสียงเพลง ซึ่งดี แบบว่าเพลงออกมาปุ๊บเราก็นับจังหวะ เอ๊ะเจ๊เจ๊เขาเดินตามจังหวะเพลงใช่ไหมเจ๊ก็บอกเรามาลองนับกันตอนเดินกลับปังปังปัง เลิศกว่าของหนูเดินอีก
มด
ครับ
คนนี้น่าสนใจยังไงฮะ
ก็อย่างที่สไปซ์บอกอะถ้าเดินเขามันลงจังหวะ พอเขาเดินไอพวกที่แบบเราอย่างเงี้ยพอเพลงมันขึ้นปุ๊บมันจะไปอัตโนมัติถูกไหมแต่ว่าพอเขาเดินออกมาปุ๊บเอ้ยก็หันไปถามพี่เดชว่าพี่เดชมันใช่แม่ปะวะหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดี๋ยวลองศึกษาเขาไปก่อนอะไรอย่างงี้
คือแสดง
ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นบาริสต้ามาก่อน เวลาผมไปเดท ผมก็ชอบทายนิสัยคู่เดทจากการดื่มกาแฟ
ดับไฟอ่ะ ทำไมอ่ะเด็ด
หนูไม่กินช็อกโกแลตแล้วหนูก็ไม่กินกาแฟด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มคุณดื่มอะไรเนี่ย ผมชักอยากรู้แล้ว
หมาไม่กินแล้วหมาเลิกกินแล้ว
ก็นี่ไงอีเด็ดกินหมาปั่น
เอาจริงคุณดื่มอะไรอ่ะ
ชาเขียวค่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อชาเขียวแล้วเข้าร้านกาแฟดื่มชาเขียว
ใช่
แล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรดื่มไหม
หมดค่ะหมดค่ะหมดค่ะ
ดื่มทุกอย่างแต่ไม่กินกาแฟ
แฟนคนก่อนที่ เล่นฟิตเนสอะเขาก็เล่นระนาด ครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นบาริสต้าแต่ว่า คือคนละคนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
คนหนึ่งเป็นบาริสต้าแล้วก็หลังจากบาริสต้าเขาว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ เล่นระนาดแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนน้องเขาเป็นสองคนนั้นอะมารวมกลายเป็นน้องยีน
บอกเลยนะกาแฟไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ เขาส่วนใหญ่ตลกโปกฮานี่แบบเฮ้ยนี่มาซึ้ง เสียงสั่นเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยีนดับไฟหนึ่งคนพาหนึ่งคนมาเจอเราอ้าวไปเลย
หัวใจไว้
ไปเลย
ได้นะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน